หมอวาด Amazing Tarot ความรักในรูปแบบราศีสิงห์ทั้งรักและ sex จะเป็นอย่างไรติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกแห่งความเชื่อ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของหมอวาด Amazing Tarot Channel ค่ะ ติดตามอาจารย์วาสนาที่ Facebook ครูวาดดูดวงยิปซีมิติจันทร์นะคะ วันนี้นะคะครูรวบรวมเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยตามตำราตะวันตกนะคะ ในเรื่องเกี่ยวกับราศีสิงห์ ความรักและ sex อ้าว เป็นยังไงหนอ คุณรู้หรือเปล่าคะ ราศีสิงห์นะคะธาตุประจำราศีคือธาตุไฟ ราศีที่ส่งเสริมกันเป็นอย่างดีคือราศีเมถุนและราศีตุลค่ะ โดยภาพรวมความรักแล้วนะคะ ชาวราศีสิงห์อย่างที่บอกค่ะ ราศีสิงห์แหมชื่อก็โหดซะขนาดนี้ ความรักจะเป็นรูปแบบที่รุนแรงหรือโรแมนติกดีคะ ชาวราศีสิงห์เป็นคนที่สามารถแสดงออกมาด้วยความรู้สึกต่างๆอย่างชัดเจนนะคะ ราศีสิงห์เนี่ยจะไม่เก็บไม่ปิดบังอารมณ์ แต่จะพยายามแสดงออกอย่างตรงไปตรงมา และกล้าที่จะเปิดเผยความรู้สึก เป็นคนที่ใส่ใจคนรอบข้างอย่างสม่ำเสมอโดยชาวราศีสิงห์เองไม่ว่าชายหรือว่าหญิง มักจะมีแรงดึงดูดผู้คนให้มาสนใจในตัวราศีสิงห์เสมอ เพราะว่าโหยโดดเด่นค่ะ ความคิดก็โดดเด่น บางคนก็มีรูปร่างที่โดดเด่น โดยเฉพาะราศีสิงห์เนี่ยต่อให้หน้าตาเป็นแบบใดก็ตาม แต่ความโดดเด่นของราศีสิงห์จะมีเสมอ ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนจะโดดเด่นด้านไหน บางคนก็รอยยิ้มค่ะ บางคนก็การเดิน บางคนก็ความคิดคำพูดจา แต่โดดเด่นแน่นอนค่ะ มีความเป็นผู้นำและสามารถรับผิดชอบสิ่งต่างๆได้เป็นอย่างดี ชาวราศีสิงห์นะคะ จะมีประสบการณ์เรื่องของความรักพอสมควร เพราะดวงความรักของชาวราศีสิงห์มันมีเกณฑ์รักรักเลิกเลิกอยู่ไม่น้อยกว่า สามถึงสี่ ครั้งเลยค่ะ กว่าจะได้เจอคนที่ใช่และแต่งงาน ราศีสิงห์นะคะ เป็นราศีที่เวลาใครเดินด้วยอ่ะ เขาจะแสดงออกถึงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของค่ะ เหมือนราชสีห์ไม่มีผิดเลย อันนี้แฟนฉันจะหวงออกนอกหน้านอกตา จะจับมือจะโอบเอว ถ้าแฟนเขายิ่งสวยมากขึ้นเท่าไหร่ ความพยอง ความมีศักดิ์ศรี โอ้โห แฟนฉันสวย แฟนฉันหล่อ ฉันมีแฟนยืนเคียงข้าง เขาจะยิ่งรู้สึกว่า โอ้โห มันยิ่งใหญ่จริงๆ นี่คือสิ่งที่แสดงออกถึงความเป็นราศีสิงห์ และราศีสิงห์จึงมีแฟนรักเลิกกันบ่อยค่ะ อ้าว แล้วทำไมต้องรักเลิกบ่อยด้วยล่ะ ที่รักเลิกบ่อยนะคะ เป็นเพราะว่าชาวราศีสิงห์เนี่ยจะไม่ชอบให้แฟนหรือคู่รัก มีปฏิกิริยาข่มเขาต่อหน้าคนทั่วๆไป ดังนั้นถ้าคุณคิดจะเป็นแฟนชาวราศีสิงห์ คุณต้องไม่ทำให้เขาดูเสียเกียรติ หรือเสื่อมเกียรติ หรือเป็นที่น่าขบขันต่อสายตาเพื่อน อันนี้คือข้อสำคัญเลยค่ะ ด้วยลักษณะและพื้นดวงชะตาของชาวราศีสิงห์นะคะ เป็นคนตรงไปตรงมา มีความกล้าหาญ และความเป็นผู้นำ พูดจริง ทำจริง ออกจะเสียงดังซะด้วย หรือว่าโผงผางอยู่สักหน่อย ความตรงไปตรงมานี้นะคะ ทำให้ทุกคนรู้ว่าชาวราศีสิงห์น่ะมองดูง่าย เพราะรู้สึกอะไรสื่อสารออกแบบตรงๆ ไม่มีลับลมคมใน แสดงให้เห็นชอบก็บอกว่าชอบ รักก็บอกว่ารัก ไม่ชอบก็คือบอกไม่ชอบเลยคำพูดของชาวราศีสิงห์บางครั้งนะคะ เวลาที่พูดออกไปเนี่ยก็อาจจะไม่เข้าหูผู้อื่น แต่ให้รู้ไว้ว่าเขาไม่ได้เสแสร้ง เขาพูดนั้นคือเจตนาแบบนั้นจริงๆ แต่คำพูดของเขาจะค่อนข้างดิบ หรือตรงไปตรงมาแค่นั้นเองค่ะ เมื่อคุณเป็นแฟนกับชาวราศีสิงห์ สิ่งที่คุณจะต้องทราบไว้คือ การที่เขาเลือกคุณหรือคุณเลือกเขาหรือว่าได้มารักกันนั่นหมายความว่าสิงห์มองแล้วค่ะว่าคุณเหมาะสม เขาจะพิถีพิถันในการเลือกคนรักมากๆ เขาจะใช้หัวจิตหัวใจพิจารณาเหตุและผล คุณมีความโดดเด่นเข้ากับเขาได้ไหม ไลฟ์สไตล์เหมือนกันหรือเปล่า เพื่อจะให้เกิดเขาเรียกว่าความสัมพันธ์ที่รักกันนานๆ แต่เมื่อใดก็ตามที่เริ่มมีปัญหาเริ่มมีข้อขัดแย้ง นั่นหมายความว่าจุดสิ้นสุดก็จะมาเกิดขึ้นในไม่ช้า มาถึงเรื่องที่ทุกคนอยากรู้แล้วนะคะความรักราศีสิงห์ในด้านเซ็กส์จะเร่าร้อนเหมือนสิงห์หรือเปล่า ตรงกันข้ามเลยค่ะ แม้ว่าราศีสิงห์นั้นจะเป็นธาตุไฟที่มีความร้อนแรงเร่าร้อนก็ตาม ต้องแยกนะคะ ถ้าหมั่นเคี้ยวจะรุนแรง แต่ถ้าถึงเวลาสัมพันธ์ลึกซึ้งไม่เลยค่ะ ฟัดเหวี่ยงคุณหรือหมั่นเคี้ยวคุณก็จะมหาศาลเหมือนกันค่ะเขาจะแสดงให้เห็นว่าตอนนี้เขาหมั่นเคี้ยวคุณมากนะ เขาอาจจะจับเนื้อคุณแน่นๆ กอดคุณแน่นๆ รัดคุณแน่นๆ หรือหอมคุณแรงๆ จนแบบให้มันหายคิดถึงอะไรแบบนี้ นี่คือพลังของเขา แต่เมื่อใดก็ตาม เมื่อถึงจุดที่เขาจะเรียกว่าความสัมพันธ์ลึกซึ้ง ในค่ำคืนสองต่อสองนะคะ เขาจะแสดงออกถึงความนุ่มนวลมากๆ เขาจะคลอเคลียร์คนรัก เขาจะไม่เร่งรีบนะคะ เขาจะไม่ใช่ความเร่าร้อนขนาดนั้น นอกจากความคิดถึงการกอดรัดการแย่อะไรแบบนี้อาจจะแสดงออกถึงพละกำลัง แต่ถ้า ถึงเวลาที่จะต้องมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งเขาจะค่อยเป็นค่อยไปอย่างสวยงาม ไม่ใช่จะเร่าร้อนเหมือนทุกๆครั้ง เหมือนหนุ่มสาวทั่วๆไป เพราะชาวราศีสิงห์นะคะ เขาจะมีมาด มีฟอร์ม มีความเป็น เอ่อ เขาเรียกว่า นางพญา หรือเจ้านาย หรืออะไรก็ตามที่จะต้องมีมาด มีฟอร์ม ไม่มีการผิดพลาด เมื่อไหร่ที่เขามีความสัมพันธ์ หรือกำลังมีเซ็กกับคุณน่ะ เขาเหมือนว่าเขาจะเป็นผู้กำกับ เขาจะจัดท่วงท่าให้คุณได้ไปถึงจุดที่เรียกว่าความสุขที่สุดในช่วงเวลานั้น โดยที่เขาอ่ะจะเฝ้ามองคุณ และเขาจะแสดงออกให้เห็นถึงพละกำลังในบางช่วงบางตอนที่ควรจะแสดงในช่วงเวลาที่จะพาคุณไปสู่จุดที่เรียกว่าความสุขที่สุด อันนี้ล่ะค่ะ พละกำลังเหลือเฟือ แม้ว่าเขาจะไม่เร่าร้อนหรือว่าไม่รุนแรงในช่วงของเวลานั้น แต่เขาเป็นคนที่อึดมากค่ะ ตามตำราตะวันตกบอกว่าเขาสามารถที่จะกอดคุณ คลอเคลียคุณ หรือมีอะไรกับคุณได้ซ้ำหลายๆครั้งในค่ำคืนเดียวกัน นี่แหละค่ะ เขาถึงจะเรียกว่าสิงห์แหละ เมื่อช่วงเวลานั้นผ่านไป ราศีสิงห์เขาก็จะถามคุณเสมอว่า พอใจไหม มีความสุขไหม ผมทำดีแล้วหรือยัง ฉันทำเต็มที่แล้วคุณมีความสุขหรือเปล่า อยากให้ปฏิบัติแบบไหนไหม นี่คือสิ่งที่ราศีสิงห์มักจะพูดกับคู่รักของเขาตามตำราตะวันตก สิ่งหนึ่งนะคะที่คุณมีแฟนแล้วแฟนของคุณเป็นชาวราศีสิงห์ คุณอาจจะมองว่า เอ่อ เขาอาจจะเจ้าชู้ เพราะว่าดูเขามีเสน่ห์นะคะ แต่เขาเป็นคนรักใครรักจริงและไม่หูเบา ถ้าใครมานินทาคุณ เขาไม่ชอบ เขาอาจจะรุนแรงกับคนที่นินทาคุณก็ได้ ถ้าเขาจะเลิกรักคุณนั่นหมายความว่าเขาต้องเห็นด้วยตา หรือว่าถูกกระทำแล้วเขาเจ็บหัวใจจริงๆ ถึงจะเลิกรักนะคะ แต่การเลิกรักของเขานั้นหมายความว่าจะกลับมาเหมือนเดิมอีกไม่ได้แล้ว จะมารีเทิร์นความสัมพันธ์ก็ไม่ได้ เลิกแล้วเลิกเลย เกลียดแล้วเกลียดเลยค่ะ นี่คือสิงห์ค่ะ เพราะเขาเป็นคนที่มีความมุ่งมั่น ใครหลอกเขาเขาจะจำและก็จะไม่กลับไปคบอีกอย่างแน่นอน เพราะเขาจะรู้สึกเสมอว่าการทรยศ การนอกใจ เป็นสิ่งที่ราศีสิงห์เกลียดที่สุดค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับความรักชาวราศีสิงห์และเซ็กของเขากับความเป็นธาตุไฟ พอฟังแล้วก็รู้สึกว่าควรจะทำตัวแบบไหนแล้วใช่ไหมคะ ถ้าคุณมีแฟนเป็นชาวราศีสิงห์ค่ะ วันนี้นะคะ อาจารย์วาสนาก็ได้บอกเคล็ดลับการคบหากับชาวราศีสิงห์ไปแล้ว ในส่วนของคลิปหน้าอาจจะเป็นเรื่องของธาตุเรื่องของราศีในรูปแบบอื่นๆ มาบอกเล่า เก้าสิบ แล้วก็มาพูดมาคุยให้ทุกท่านได้เปิดฟังสบายๆยามว่างและฟังเสียงอาจารย์วาสนาไปด้วย ได้ความรู้ไปด้วยนะคะ อาจารย์ยินดีเป็นเพื่อนกับทุกๆคนในเรื่องของการพูดคุยผ่านช่องทาง Facebook ก็ได้นะคะ YouTube ก็ได้ค่ะ วันนี้อาจารย์ลาไปก่อนนะคะ ติดตามอาจารย์วาสนาได้ที่ Facebook ครูวาดดูดวงยิปซีมิติจันทร์ เปิดสอนไพ่ยิปซี ไรเดอร์เวท เจ็ดสิบแปด ดอทาโร่ เกทาโร่ คาสโนวาทาโร่ กด Subscribe กดติดตามไว้นะคะ ติดต่ออาจารย์ได้ที่ Facebook ครูวาดดูดวงยิปซีมิติจันทร์ เพจดูดวงหมอวาดยิปซีมิติจันทร์นะคะ หรือแม้กระทั่งช่องทาง TikTok นะคะ ก็คือวาสนายิปซีค่ะ หวังว่าจะช่วยไขปริศนาในเรื่องของโลกพยากรณ์ให้กับทุกท่านนะคะ เดี๋ยวมีเรื่องมาเล่าให้อีกค่ะ แล้วก็บทสวดมนต์พิเศษพิเศษด้วย อย่าลืมติดตามกันนะคะ